ช่นเดียวกันถ้าหากว่าทำผิดกติกานะครับ
อยู่กับพี่ซอนะครับตอนนี้
ครับผม
หลังจากแต่งงานนี้สภาพร่างกายนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่
และพิเศษ
ไม่
ทำไมถึง
สำหรับทีมนี้
ไม่เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานแต่ว่า
อ่า
ในกรณีที่
งานเยอะ
อ๋องานเยอะ
นักกีฬาเจ้าหน้าที่ผู้เล่น
ใช่ใช่ใช่
ครับ
สำรองถูก
งานเยอะ
แล้วจะจะมีลูกเมื่อไหร่ฮะ
ลงโทษจากผู้ตัดสินใบแดงในฐานะที่
ก็คิดว่าคงไม่นานนี้
การใช้ถ้อยคำ
ไม่นานนี้นะครับ
ไม่นานนี้ครับผม
ข่มขู่ดูถูกเหยียด
เอาแฝดไปเลยนะครับ
ตอนนี้กำลังตอนนี้กำลังเร่งเร่งทำสกอร์อยู่ครับผม
หยาม ด่าทอผู้ตัดสินหรือฝ่ายจัดการแข่งขันอย่างน้อยพักสองเกม
เดี๋ยวต้องดูนะครับว่า ทำสกอร์ในนามทีมชาติไทยนี่โคตรเก่งแล้วทำสกอร์ส่วนตัวนี่จะเก่งหรือเปล่านะฮะ
หรือตัดเสี้ยวรายการแล้วแต่ รายงาน
โอ้กดดันนะ
นะครับแล้วแต่รายงานนะครับฉะนั้นตรงนี้
พี่ซอผมถามนิดนึงเดี๋ยว
ครับ
ฝากไว้นะครับสำหรับ
สัปดาห์นี้ครับเราจะไปเตะ IDOL LEAGUE กัน
เอ วีนะครับที่
ครับผม
ทีมไหนจะเป็นแชมป์พี่
อาจจะยังไม่ยั้งคิดแล้วใช้คำพูดที่
มันมีทีมอะไรนะบ้าบ้าอะไรนะบ้า
ส่อเสียด
บ้าบอล
บ้า
บรรลัยกับ
บ้าบอล
บอลบ้าบอลทีมทีมเราไหม
ฝ่ายจัดการแข่งขันหรือ
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเออสีเอ้ยไม่
อ่า
ครับฉะนั้นตรงนี้
อย่าพูดทีมเราทีมสีน้ำเงิน
อย่าให้เกิดนะครับ
สีน้ำเงิน
ผมว่าทีมนี้เนี่ยคือด้วยด้วยคุณภาพทีม
ถ้าเกิดแล้วนะครับ ท่านจะทำร้ายตัว
อือฮึ
ด้วยด้วยเอ่อแรงจูงใจในการที่เราอยากจะให้เอ่อพ่อวัลลภเขาประสบความสำเร็จ
ท่านเอง นะครับ
อ่าฮะ
เออเราเราเราคิดว่าเราน่าจะช่วย
ในกรณีที่
เราน่าจะเป็นภาระให้พ่อเขาอะได้
อืม
นะครับ
ปวดหัว
อืม
แล้วทำให้ทีมเราได้แชมป์
การกระทำผิดของนักกีฬา
แล้วทีมเรานี่กุญแจสำคัญที่แบบว่าจะทำให้ทีมเราคว้าแชมป์แบบพี่ซอ
นะครับที่ ผู้ตัดสินในสนามมองไม่เห็น
ครับ
เอ่อพ่อวรบนี่เป็นไงบ้าง
เราไม่มีวี อาร์
พ่อวัลลภผม
นะครับ
ฝีเท้า
ว่า
แต่ถ้าหากเราพิสูจน์ทราบได้จากการกระทำ
น้องๆทุกคนเนี่ยก็จะต้องน่าจะต้องแบบว่า ใส่เต็มที่ เพราะ
อืม
ของน้องนักกีฬาที่ผู้ตัดสินไม่เห็น
ว่าการที่เรามีพ่อวัลลภเป็นศูนย์หน้าอยู่นอกโรงเนี่ย
เราจะลงโทษ
อืม
ควรต้องพยายามลำเลียงฟุตบอลเนี่ยไปให้พ่อวัลลภ
ย้อนหลังเช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราให้ความเป็นธรรมนะครับ
ในการที่จะจบสกอร์ ผมเชื่อว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยพ่อวัลลภจะเป็นดาวซัลโว
ถ้าเราไม่มีภาพ
อืม แล้วพ่อจะยิงพ่อนี่ยิงคมไหมพี่ซอ
เราไม่มีพยาน ทุกสิ่งทุกอย่าง
คมมากคมมากคมมาก
เป็นประโยชน์ให้กับท่าน
กับกับกับพี่ซอนี่คือหมายถึง
โอ้โห
แต่ถ้าเมื่อไหร่
เทียบนะ
ผมพูดไม่ได้อะ
มีภาพจากการไลฟ์สด
ใช่ไหมฮะ
เพราะถ้าถ้าเทียบแบบตอนที่ผมเลิกมาแล้วนี่
หรือ อะไรก็แล้วแต่
อืม
คือพ่อวัลลภคือโหการเล่นฟุตบอลแบบ
ประกอบ เราลงโทษย้อนหลัง
บอลแบบ วีไอพีบอลอะไรอย่างเงี้ยพ่อเขาเก่งมาก
นะครับตรงนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้เพราะใน
ครับ
การเคลื่อนที่การแบบจัดธงจัดทีมแล้วก็การ organize กันเนี่ยโหเขาเขาเก่งมาก
ปัจจุบันนี้ เราอนุญาตให้ทีมไลฟ์สดหรือบางทีองค์กรข้างนอกนะครับ
แบบนี้เราสบายเลยมีพ่อรบอยู่ในทีม
ใช่ สบายสบายคือต้องเนี่ยต้องขออนุญาตให้พ่อวัลลภแบกทีมหน่อย
การเล่น
อืม
นะครับเราเล่นสองครึ่งครึ่งละสี่สิบนาที
ผมจะขอไปเป็นภาระให้พ่อวัลลภช่วยหน่อย
พี่ป๋องอีกคนหนึ่ง
พักไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ
เขาจะเล่นไหมหรือเขาจะมาพูดมาอะไรไหม
ผมว่าอันเนี้ย
การแข่งขัน
ไม่ต้องมาได้ไหม
นะครับ
ดีกว่าไหม
เออ
ชนะได้
น่า
มันน่าจะดีกว่า
สาม
จะดีกว่า
มันมันเดี๋ยวสมาธิมันเสีย
เสมอได้หนึ่ง
แต่เขา
มัน
แพ้ได้สี่แต้มครับ
คือนักเตะที่ยิงมากที่สุดบนโลกใบนี้นะพี่ซอ
ก็ให้เขาอยู่ของในโลกของเขาไป ครับเขามีคงมีโลกของเขาอยู่ตรงนั้นแหละที่ยิงเป็นพันลูกอ่ะคน
ในกรณีที่
ครับ
บ้ายิงมากกว่าเปเล่
อากาศนะครับ
อืมครับ
เออ
ที่มีความ
ได้ข่าวว่า
จะมานะปวดหัว
ร้อนที่มาก
รถรถถังจิตเมืองนนท์นี่มาอยู่ทีมเราทีมเราด้วยนะ
ปกติ นะครับเราจะใช้เวลาคูลเบรก
รถถัง
เอ้าทำไมเขาไม่อยู่ทีมนักมวย
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นให้ขึ้นอยู่กับผู้ตัดสินจะ
ไม่มีทีมเล่นไงเขาอยากไปอยู่กับพ่อรบ
อ๋อที่
อยู่ในดุลพินิจของผู้
ไงเขาบอก
อ๋อที่คือเราอะไล่เขาไปทีมนู้นเขา
ตัดสินว่า ในช่วงนั้น
อ่า
ก็บอกว่าทีมนู้นไล่มาทีมนี้เหมือนกัน
อากาศเป็นยังไง
ใช่ครับ
ถ้าอากาศมีความร้อนนะครับเราจะใช้คูลเบรก
อ๋อแต่ไอ้ตรงนี้มันเก่ง
อืม
ประมาณไม่เกิน
น้องมันเก่ง
อ่า
สามนาที
ไม่ใช่ฝีมือปาก
ไม่เกินสามนาทีผู้ตัดสินจะเป็นผู้ที่รักษาเวลา
ปากเก่งเพราะฉะนั้นทีมเรา influ เยอะด้วย
อ่า
แล้วก็ได้คนอย่างรถถังมาด้วย
นะครับฉะนั้น ที่ผ่านมานะครับเห็นผู้
ครับ
พ่อป๋องอีก
ฝึกสอนบางท่านจับ
โอ้โห
โอ้โห
เวลาและจับเวลาเองแล้วก็
ว่าพ่อมันลบปวดหัว
แชมป์แน่นอน
เกิดความขัด
ชัวร์
ถ้าพูดแบบนี้แชมป์แน่นอน
แย้งกันระหว่าง
ชัวร์
ผู้
เล่น
ครับผม
ฝึกสอนกับผู้ตัดสินฉะนั้น
แค่สองเกมใช่ไหม
ครับ
อ่ามันมียิงแล้วจับคู่เจอกันแล้วก็เข้าชิง
การรักษาเวลาคูลเบรกนั้น
ครับ
ผมว่าผมว่า
นะครับ เป็นสิทธิ์ของผู้ตัดสินที่จะพิจารณาแต่ทั้งนี้ทั้ง
ไม่ไม่เหลือบากกว่าแรงทีมบ้าบอลแน่นอน รับรองเลย
โอเค
สนุกสนานแน่
นั้นจะไม่เกินสามนาทีและไม่นับเวลาไปรวมกับเวลาที่ทดเทียมด้วย
สัปดาห์นี้เดี๋ยวไปดูกันครับยี่สิบมกราคมที่สนามบีจีนะครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะคว้าแชมป์ด้วยกันนะครับ
ครับ
ครับผม